สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้เอกไดวิ่งก็ขนของขึ้นรถอีกแล้ว นี่นะครับ เต็มหลังรถเลย เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดอุบลนะครับ ไปหาดำน้ำยิงปลาที่จังหวัดอุบลนะครับ มากับนี่ครับ ช่างเกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับเจ้าชัยที่ บุรีรัมย์นะครับ ส่วนหมายที่จะไปอุบลนั้นหมายไหนก็คอยติดตามรับชมกันนะครับ ขับรถมาตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่ง ถึงบ้านชัยแล้วนะครับ ประโคนชัยอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
อ่าสวัสดีครับ
เอาปืนบกไปด้วย ผมน่ะเตรียมปืนบกมาอย่างดีเลยอุปกรณ์อุปกรณ์ขึ้นรถหมดแล้วแต่ปืนไม่ได้เอามาเลยต้องมาเอาปืนบกเจ้าชัยไปนะครับ ก็เอาไปเพื่อเนี่ยเผื่อได้ยิงปลาบนบกก็เตรียมไป
ลูกดอกว่ามันบอกให้เตรียมไปโหลหนึ่งคิดดูมันจะยิงขาดอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
เออ อ่ะตอนนี้ เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ
ครับผมเพิ่งอันนี้
นี่นะครับเจ้าของ
ลงไปบ่
ครับผมสวัสดีครับ
เจ้าของกันเจ้าของไม้ของเขาจัดไปครับฮอดอุบลแล้ว มื้อแรกที่อุบลครับส้มตำไก่ย่างไข่ต้มผัดกะเพราทะเลครับ กินข้าวกินปลาก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปลงหมายครับมาหาปลายิงปลาที่อุบลมาอยู่สองสามมื้อพูนละพี่น้องคอยติดตามรับชมเป็นคลิปเป็น อี พี ไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี แรกเดินทางมา แล้วก็ไปสำรวจดูจัดไป
โอ้ครับผม
มีของมาฝาก
ครับขอบคุณครับ
เป็นแว่นตายิงปลากับหน้ากากดำน้ำ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับ
ทำเองหน่อยหน่อยเลย
หมายที่เราจะมาดำตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำอะไรนะพี่แบงค์
แม่น้ำมูลครับผม
แม่น้ำมูลนะครับดำยิงใต้กระชังนะครับ มากับเจ้าของกระชังอ่าสำหรับใครที่อยากมาดำยิงใต้กระชังที่นี่เขาก็ไม่ห่วงนะครับแต่ว่า เราจะมายิงใต้กระชังเราต้องได้รับ อนุญาตจากเจ้าของกระชังก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวจะโดนข้อหาบุกรุกนะครับเพราะว่ากระชังปลาที่เขาเลี้ยงอยู่เนี่ยมันก็จะเป็น อ่าพื้นที่ส่วนบุคคลของเขานะครับเนาะแต่ว่าวันนี้เราก็มากับเจ้าของกระชังแล้วก็น้ำแบงก์ก็จะพาลุย ก็ฝากติดตามผลงานกันใต้น้ำไปเปลี่ยนชุดก่อนลุย น้ำขุ่นนะครับ ก็มองเห็นได้อยู่ประมาณสักศอกนึงเนี่ยนะ ผมยิงปลาอีตูไม่เข้า ยิงไม่เข้าแล้วยิงไม่โดดไม่รู้ <laughs> ปลาอีตูคือปลาเพี้ยนะครับปลาเพี้ยหรือว่าปลากาดำนี่แหละทางนี้เขาเรียกปลาอีตูนะครับ โอ้ตัวใหญ่ๆมันไซส์ประมาณสักสองโลได้นะ เอาไปพี่น้องเลย เข้าโหดมากครับจะโดนที่นี่ ปลายปืนเคาะหัวยังไม่ไปเลย นะครับ จะโดนน้ำมูลครับเขื่อนอุบล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตัวแรกครับจัดไปพี่น้องแก้ว
เจอปลาอีตูนะครับเมื่อกี้ไม่ทันยิง เห็นดำๆแล้วไม่ใช่ปลาหางปืนไหนมันพืชหรอ
ไม่ใช่ปลา ปลานกเขา เห็นแต่ดำๆปลากา จัดไปครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับวันนี้มาเซิร์ฟๆดูก่อนครับเดี๋ยวลุงเขาจะใช้เรือเอาหัวอาหารไปให้ปลาแล้วก็ดำดูเซิร์ฟๆประมาณสองชั่วโมงนี่แหละ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลุยต่อสำหรับวันนี้ก็มาดูผลงาน นี่ อีตูใช่ไหมพี่ ปลาอีตูใช่ไหม
ใช่ครับ
ปลาอีตูปลาอีกำ ไปสวยๆครับ ปลาชะโดวันนี้ได้แค่สองตัวนะครับผมได้ ตัวหนึ่งชัยได้ตัวหนึ่งอ่าแล้วก็ได้ปลาอันนี้ปลาอะไรวะ ปลาปลาปลานกเขาอ่าตัวหนึ่ง
บ่แม่น
แถวนี้เรียกว่านกเขา
ไซส์สวย โอเควันแรกเซิร์ฟๆนะฮะก็ประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปบ้านในแบงค์นู่นเดี๋ยวเรา ไปก้อยปลาอีตูกิน แก้ว
ห้าตัวสี่ห้าตัว
ได้กล้องมาได้คลิปไหม
ไม่ได้ไม่ได้ลืมเปิด
ขี้เพี้ยปลาเพี้ยหรือว่าปลาอีตู
ลอกหนังบ่
มันครับพี่น้อง
น้องหมอ
ต้มขี้เพี้ยก่อน
ลอกหนังบ่
อืม
ลาบป้าเองนั่นไม่จำ
โอเค
คั่วเครื่องให้น้ำหอมของสมุนไพรมันออก แล้วก็เอาพริกใส่ แล้วก็ไปตำเครื่องลาบนะครับ
มาแล้ว
โอ้โหดูพี่น้องอันนี้ น้ำเพี้ยมันนะครับ โอ้มัน
มาสวัสดีจ้าก่อนเลยสวัสดีจ้าสวยก่อนสวัสดีจ้าสวยก่อน สวัสดีจ้าสวยก่อนเอาเอาขนมออกลูกขนมออกทำให้สวยสวัสดีจ้าก่อนจ้าว้า
เรียบร้อยครับต้มเพี้ย
เกิดอยู่ใส่
นี่ต้มหัวมันกับก้างนะ สุดยอด
น้าเพิ่งน้าเพิ่งอยู่ใส่
ขี้เพี้ยมัน สีน้ำแกงพี่น้อง
มันตะเด่น
เครื่องปรุงของเราก็จะมีผงชูรสข้าวคั่ว เกลือ อันนี้พริกลาบนะแล้วก็นี่ครับน้ำ เพี้ยปลาเพี้ยนะครับ
ตักพริกโอ้โมมีพริกนี่ว่า ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยได้ยอมแต่ตรงหมูสิง ผงชูรสเบิดเลย ขาดเหี่ยงขาดผงชูรส
พี่แบงค์
ใส่เบิด อ่ะพ่อเออพอหมูมาชิมเออไข่แน่เว้ย มีบ่มีผงชูรสจักเม็ดบัด
คนไปแล้วก็เติมน้ำเพี้ยไปครับ
โอ้โหหักนะ
น้ำเพี้ย
ยากไหน
ครับน้ำเพี้ยครับ สีสัน มัน น้ำเพี้ยต้มให้มันเย็นก่อนนะ ถ้ามันร้อนเอามาใส่ปลามันจะสุกนะ ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว
ใช้ลูกโดดบ่นี่ ลูกโดด
ต้นหอมผักชีครับ แล้วก็ใบอะไรสะระแหน่ ลงเข้าไปเลยครับ นี่ให้พี่แบงค์ดู ลองชิมดูนะ เรียบร้อยครับ นี่นะครับลาบปลาเพี้ยของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองชิมกันครับ อืม
ลองว่าลองฟ้าบอก
มาครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับลาบปลาอีตูครับ ลาบปลาเพี้ย แล้วก็ ต้มปลาเพี้ยนะครับต้มขม เนี่ยครับเมนูปลาเพี้ยสองตัวครับวันนี้
มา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  ครับ
กินข้าวนำกันครับนี่นะครับวันนี้ก็ได้มาหาปลาที่อุบลนะแล้วก็ได้ปลาปลาเพี้ยหรือปลาอีตูนะแล้วก็ลาบทางเหนือให้ น้าแบงค์แกลองชิมดูนะ เป็นไงบ้างครับน้าแบงค์ลองชิมยัง
ชิมแล้วครับโอเคอยู่
แซ่บ
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยอร่อยอร่อย
<laughs> วันนี้ลองกินสูตรเหนืออยู่
แล้วต้องจำ จำสูตรแล้วทำกินเองนะเนี่ย
เดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าได้เดี๋ยวจะลองกินสูตรก้อยทาง อุบลมั่งนะครับ วันนี้จัดขมๆไปก่อน ถ้ามันไม่ขม นี่ ซดน้ำเพี้ยนี่เข้าไปอีกครับ
อืม
ได้มักขมนี่จัดไป
อืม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  อืม อืม ว้าออกได้เว้ยเก่งเว้ย
สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับวันนี้ก็เดินทางมาจากโคราชก็ไกลเติบอยู่นะครับ <laughs> ไกลมากๆเลย
ให้เติบ สี่ร้อยเลยเหรอ
สี่ร้อยกว่าโลนะฮะก็มาพอได้ดำน้ำแป๊บเดียวครับก็พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยลุยต่อได้ปลามาก็มาทำกับคงกับข้าวกินกันอยู่บ้าน น้าแบงค์นี่นะครับแล้วก็ กินข้าวกินปลากันขอบคุณมิตรภาพนะครับขอบคุณน้าแบงค์มากๆนะครับที่ ส่งข่าวส่งข่าวมานะครับแล้วก็เราก็ได้มา มายิงปลาชะโดใต้กระชังให้เขานะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลุยต่อพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ